เคสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าในวันหยุดของหลายๆท่านนะครับ อ่าภูพิงกินอะไรลูก ขอกินนะครับท่องเที่ยวมาแล้วนะครับ แกะเปลือกนะครับ แกะเปลือก ดูการแกะเปลือกน้องสิครับ นี่กล้วยนะ แกะแกะดีมากเลยนะครับ ดูการแกะนะครับ ดูการแกะนะครับ นี่ นี่แกะ แกะเร็วมากเลยนะครับ แกะเปลือกดูนะฮะ นี่ ดูการแกะนะฮะ โอ้โห แกะเปลือกอีกแล้วนะครับ ลูกชายของเรา ก็จะมีแม่ๆคอยกินเปลือกกล้วยของภูพิงอยู่นะครับ <laughs> เออดูนะฮะ ดูแกะแกะเปลือกนะครับ ดูการแกะเปลือก นี่แกะเปลือกยังไงดู โอ้โห แกะเปลือกเร็วมาก อ่ะนะครับ แกะแกะแกะอ่าให้ที่ปากก็ได้เออ <coughs> แกะเปลือกแกะเปลือก ก็แกะไอ้แม่เอาแน่เปลือกออกแล้วนะฮะดูแกะเก่งไหมครับ อืมอาปากอาปากบนบนเสียงเจ้าเสียงเจ้าบนสูงบนสูงโอเคพายเจ้ามาจงเจียนจงเจียนพายเจ้าตาช่างเป้าอ่ะกอดดิพิงกอดกอดลูกกอดก่อนโอเคตาช่างเป้ากอดดิกอดลูกชิงชิงจุ๊บจุ๊บจุ๊บถอยเพ่เพ่มาจุ๊บเพ่มาถอยมาจุ๊บชิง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 อ๋อบังหมวกบังอ่ะพิงจุ๊บดิ <laughs> โอ้ข้าได้ไปขโมยกล้วยเขาไปหวีหนึ่งเอากินก็ไม่กินดูฮะเฮ้ยถอยอย่านะอย่าไปลูก <laughs> โอเคนะครับอ่ะเต้นหน่อยเต้นยกขายกขาดิเต้นหน่อยเต้นหน่อยบอลสูงเอาเต้นหน่อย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 ลูกเต้นหน่อยเอาเอายกขาดิยกโอเคอยู่ไฟเจ้าโอเคครับบรรยากาศนะครับนี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับก็จะล้อมแต่น้องภูพิงเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าช้างเด็กนะครับยังว่านั่นแหละนะครับเขาก็ชอบช้างเด็กกันเยอะนะครับภูพิงเราก็อยู่เชือกเดียวนะฮะเด็กอยู่เชือกเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะครับ sorry นะครับนี่
赶快杨家人来，
โอเค sorry
好，给你照，
บรรยากาศนะครับ
不要怕，不要怕，
นี่จะเป็นแม่น้อย
不会啦，你
แม่ดวงตานะครับนี่แม่สิริพรนะครับแล้วก็แม่แฝดแม่แฝดแล้วก็นู่นนะครับ
赶快杨伟。
เที่ยวเยอะนะครับผม อ่ะพิงถอยโอเคเกตาช่าง ยกขาบนสูงบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ลูกกอดดิ จบชิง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  不要了ชิงชิงอ่ะอ่า เด็กอ้วนอิ่มเลยนะครับ ดูแม่แม่เขาก็กินนะ ภูพิงเราเลือกกินนะกินแต่กล้วยนะครับอย่างอื่นก็ไม่กินนะครับดูจะเก็บเปลือกกล้วยกอดดิกอดดิกอดกอดพี่ก่อนลูกอ่าทำงานได้ลูกกอดกอดอ่ะไม่ใช่ เป้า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  กอดดิกอด เออน่ะกอดดิ อ่าแล้วก็กินด้วยนะฮะนี่ โอเคนะครับอ่านี่คือการต้อนรับของนักท่องเที่ยวของ ภูพิงเรานะครับผม อ่ามีความสุขนะครับนี่ ได้อยู่จุดนี้นะครับโอเค bye bye พิง bye bye บนบนสูง bye bye กันลูก bye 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 นะครับ